ครับ ท่านผู้ชมทุกคนเด้ออย่าทำทุกคนนะ ขณะนี้กับบ่าวภูไทบ้านแวงนะครับ อยู่ที่ บริเวณทาง วัดผาพยอมครับพี่น้อง มาพร้อมจะทำบ้านแวงหลายๆคนอยู่ได้มามันนี่ นี่มาปางเนี่ยมันเด็กหญิงมาปางมันนี่ หลายคนอยู่ครับในพ่อใช่อยู่โบ้อยู่ท้ายฟองหลงดี มาพัฒนาทางครับสียา ว่าสียาเลยพี่น้อง นี่แหละ กำลังสียาอยู่ เตรียมงานบุญกฐินครับ วัดผาพยอมพี่น้องเลย วันที่18 19วันที่18พฤศจิกาเฮ้ย วันที่28พฤศจิกาที่เนาะวันอัน บุญเนาะ พี่น้องเห็นนี่ก็เจอกดไลค์กดแชร์เลยเด้อ ไปงานเขาไปครับ
เลย
วันนี้กิจกรรมเสียยาเด้อพี่น้อง
ไปหุบหญ้าดีกว่า
3-4 คนมันเขากะ
ต้องการค่า
เอาคะแนนเมยเดียว อ้าว
เอาค่าเหล็กก่อน
เว้ยสี่คนกันเป็นเฮากระโดด
หินมีได้แล้ว
เอา
นี่ยาโคเปอร์เลย ยาตองเลยนี่ ยาอัน <coughs> ไม่ออกใส่เลยนี่
ยานางมาน้อยนะคะ
เอาอาหารมยาสูเลย
มันว่ามันจะมาอยู่
นี่ เงาเบนนี่
มันอันเกี่ยวหญ้าไว้แต่ว่าอันนี้
เงาโอเลยนี่
มันก็มีหูจักแล้ว
ผู้ที่เลย
เกี่ยวหญ้าไว้ให้โง่แล้วก็ สิขึ้น
บอกว่ากันกับน้อยทาคนพี่น้องเฮ้ยลุงจ้อยมือก้อนไปก้อน
คอกใส่เลยนี่ คอกใส่เลย เสียยาอยู่
แต่ว่ากันจะไปอันนี้แต่ว่ากันจะเข้า ธนาคารหนองพอกตอนบ่าย ตอนแรกว่าเราให้ลุงจ้อยมานั่งกัน
คือกระเลแท้
โอ้ย
บอก คูดนี่ดีกว่า งานเบาเด้ งานหนักแม่นบ่คนไหม แล้วพี่น้องเห็น ทางวัดผาพยอมเด้ครับหลังผู้เด้นี่พี่น้องเลย หลังผู้เด้ ขึ้นฮอดบิงอยู่ <laughs> มันขึ้นฮอดแล้วบ่ มันขึ้นฮอดมันแล้วบ่ นี่หลวงผา
เทวดาทดลอง
ครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ
ข้าวปุ้นก็ได้